การฝึกสุนัขเพื่อเตรียมประกวดภายใต้ AKC หรือ FCI ของ Dogs Wonderland House จำเป็นต้องเริ่มฝึกตั้งแต่อายุ 60 วันเป็นต้นไปกว่าจะถึงวันที่ประกวด ย่อมต้องผ่านการฝึกฝนอย่างเข้มข้นและต่อเนื่อง ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเหตุผลหลักที่ต้องเริ่มฝึกตั้งแต่เนิ่นๆพัฒนาการด้านร่างกายและจิตใจ ช่วงอายุ 60 วัน ถึง 1 ปี เป็นช่วงพัฒนาการสำคัญของลูกสุนัข การฝึกฝนจะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อกระดูก พัฒนาทักษะการเคลื่อนไหว กระตุ้นความฉลาด และสร้างนิสัยที่ดีการฝึกวินัย การประกวดสุนัขต้องการวินัยสูง การฝึกตั้งแต่เนิ่นๆ ช่วยให้สุนัขคุ้นเคยกับคำสั่ง เข้าใจกฎระเบียบ ปรับตัวกับสถานการณ์ต่างๆ และควบคุมอารมณ์ได้การฝึกทักษะเฉพาะทาง แต่ละสายพันธุ์มีมาตรฐานการประกวดที่แตกต่างกัน การฝึกฝนเฉพาะทาง เช่น การเดิน การยืน การวางตัว ช่วยให้สุนัขแสดงศักยภาพได้อย่างเต็มที่การสร้างความสัมพันธ์ การฝึกฝนช่วยสร้างความผูกพันระหว่างเจ้าของและสุนัข ช่วยให้สุนัขรู้สึกสบายใจมั่นใจ และเชื่อฟังเจ้าของกระบวนการฝึกฝนเริ่มจากการฝึกคำสั่งพื้นฐาน เช่น นั่งนอนหมอบ มาฝึกการเดินจูง ฝึกการยืนนิ่ง ฝึกการวางตัวฝึกทักษะเฉพาะทางตามสายพันธุ์ฝึกให้สุนัขคุ้นเคยกับสถานที่และบรรยากาศ 4. สุขภาพสุนัข การประกวด FCI มักต้องมีการตรวจสุขภาพสุนัขก่อนเข้าประกวด สิ่งนี้สามารถช่วยให้ Dogs Wonderland House แน่ใจว่าสุนัขของตนมีสุขภาพดี และปราศจากโรค 5. การฝึกอบรมและการเข้าสังคม การเตรียมสุนัขสำหรับการประกวด FCI ต้องใช้การฝึกอบรม และการเข้าสังคมจำนวนมาก สิ่งนี้สามารถช่วยให้ Dog Wonderland House สร้างสุนัขที่มีนิสัยดีและเชื่อฟัง 6. ความสนุกสนาน เจ้าของสุนัขและสุนัขมักจะสนุกกับการเข้าร่วมการประกวด FCI เป็นโอกาสที่ดีในการพบปะผู้คนใหม่ๆ และเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสายพันธุ์สุนัข โดยรวมแล้ว FCI เป็นองค์กรที่มีชื่อเสียงและได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง การส่งสุนัขไปประกวดภายใต้ FCI นั้นมีประโยชน์มากมายสำหรับ Dog Wonderland House หมายเหตุ FCI ย่อมาจาก Fédération Cynologique Internationale ซึ่งแปลว่า สหพันธ์สุนัขนานาชาติ
ขอบคุณจากใจใจ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆ เลยนะที่กดไลค์กดติดตาม แชร์เพจของเราให้กับเพื่อนๆ พวกคุณคือกำลังใจสำคัญที่ทำให้ Dog Wonderland เขาอยากสร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆ สาระน่ารู้ และความบันเทิงมากมาย ออกมาให้ทุกคนได้อ่านได้ดูได้ฟินกันต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพจ YouTube Channel และ TikTok ของเราให้เพื่อนๆ ของคุณด้วยนะ เราจะพยายามสร้างผลงานดีๆ ออกมาให้ทุกคนได้ติดตามกันต่อไป ขอบคุณอีกครั้งจากใจจริง